คุณว่าชีวิตของคนเรา ล้มได้กี่ครั้ง หลายสิบปีที่ผ่านมา กับการใช้ชีวิตของลูกชายคณะงิ้ว ได้สอนให้ผมรู้ว่า คนเราล้มได้นับครั้งไม่ถ้วน ล้ม เพราะไร้เดียงสา
ที่กูสอนมึงไปนี่มึงไม่เข้าใจเลยเหรอ
ไม่เคยเข้าใจ พ่อเคยอยู่สอนผมด้วยเหรอ
มึงกล้าอวดดีกับกูเหรอ
แล้วทำไมพ่อ
มึงออกไปจากบ้านกูเลยไป
ล้ม เพราะหลงผิด ล้ม เพราะไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ล้ม จนต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
นักเรียนกดไปที่ Word นะ
พอลุกขึ้นได้ ก็ล้มได้อีก แต่ถ้าชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนละคร
ล้มกี่ครั้งไม่สำคัญ สำคัญลุกครั้งเดียวได้ก็เพียงพอ